กำจัดจุดบอดกล้องวงจรปิด 3 เลนส์มาใหม่ ภาพโคตรชัด ติดตัวเดียวจบภาพชัดมากทั้งกลางวันและกลางคืน ภาพกลางวันชัดมากๆครับ ความละเอียดถึง 18 MP สีสันสดใส ภาพชัดแจ๋วเลยครับ เห็นหลอดไฟสีแดงๆคือหลอดอินฟราเรดภาพกลางคืนจะเป็นภาพขาวดำเห็นรายละเอียดครบมากๆเลยครับ ข้อดีคือไม่มีแสงรบกวนนั่นเอง ถ้ามีแสงไฟออกมาจากตัวกล้องแบบนี้ครับ คือโหมดภาพสีเวลากลางคืน ภาพก็จะเป็นภาพสีเหมือนเราเปิดไฟนั่นเอง ส่วน 2 เลนส์ด้านซ้ายและด้านขวา เป็นเลนส์ fix จุดครับ สามารถเอามือปรับหมุนได้รอบทิศทางครับ จุดเด่นคือเราสามารถปรับล็อกมุมไว้ได้เลยครับ ปรับหมุนไปด้านหลังแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนเลนส์ตรงกลางตรงนี้ก็สามารถปรับหมุนทิศทางได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนเลนส์สีดำตรงนี้ครับคือเลนส์ที่สามารถหมุนได้ หมุนได้แนวนอน 355 องศา แนวตั้ง 90 องศาผ่านแอปพลิเคชัน UC และเราสามารถบันทึกมุมโปรดได้ด้วยครับ ก็แค่กดกล้องก็จะหมุนไปในมุมที่เราบันทึกภาพไว้ครับ ง่ายๆ แค่คลิกเดียวเท่านั้นครับ มีระบบติดตามบุคคล ติดตามเสร็จกล้องก็จะหมุนกลับไปที่เดิมเองครับ ดูย้อนหลังผ่านมือถือได้เลย แต่ต้องใส่ memory card ด้วยนะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดูได้นานครับ กล้องจะบันทึกได้ทั้ง 3 เลนส์พร้อมกัน และยังสามารถบันทึกทั้งภาพและเสียงพร้อมกันครับ ซูมได้ด้วยนะครับ กดที่หน้าจอ1ที แล้วลากแถบบริเวณข้างๆขึ้นไป คือการซูมครับ ระบบเสียง 2 ทิศทาง พูดจากมือถือไปดังที่กล้องได้แบบนี้ครับ
นี่คือเสียงที่ได้ยินจากกล้องวงจรปิดครับ
กล้องวงจรปิดตัวนี้มีไซเรนด้วยนะครับ เพียงแค่เรากดคลิกเดียวขับไล่ เสียงก็จะไปดังที่กล้องครับ รับรองใครได้ยินเสียงนี้วิ่งแน่นอน วิธีการติดตั้งไม่ยากครับ จุดติดตั้งจะต้องมีปลั๊กไฟครับ เราแค่ยึดน็อต2ตัวกับกล้องวงจรปิด แล้วก็หาไฟเสียบกล้องนะครับ กล้องจะใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ครับ และตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้นะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ที่สามารถกันน้ำได้ครับ กล้องวงจรปิดตัวนี้สามารถติดตั้งภายนอกได้ เพราะว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้สามารถกันน้ำได้ 100%นั่นเอง เป็นกล้อง Wi-Fi รับสัญญาณ 2.4 GHz ซึ่งทุกบ้านต้องมีแน่นอนครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณ 2.4 นะครับ ผมแนะนำให้ช่างอินเทอร์เน็ตนะครับ ตั้ง SSID 2.4 GHz เพิ่มให้ครับ บอกเขาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเขาตั้งให้ครับ รับรองสามารถใช้กล้องวงจรปิดตัวนี้ได้แน่นอนครับ ส่วนวิธีการเซตออนไลน์สามารถดูได้จากหน้าช่องผมเลยครับ ผมทำคู่มือไว้ให้หลายคลิปมากๆเลยครับ เซตไม่ยาก และถ้าเซตออนไลน์เสร็จนะครับ เราจะสามารถดูกล้องวงจรปิดตัวนี้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกครับ แชร์กล้องวงจรปิดตัวนี้ให้ดูได้พร้อมกันได้มากกว่า 1 เครื่องอีกด้วยครับ เป็นกล้องวงจรปิดอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆเลยครับ